เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่มันขึ้นมาแบบนี้เพราะอะไรนะ ข้อแรกเลยเนี่ย จริงๆแล้วช่วงตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นมานะครับ ต้องบอกว่าเรื่องของสถานการณ์นโยบายภาษีตอบโต้เนี่ย ในส่วนตัวจริงๆมองตั้งแต่หลังสงกรานต์นะว่ามันได้ผ่านจุดจุดร้ายแรงที่สุดไปแล้ว หรือว่าผ่านจุดไคลแม็กซ์ไปแล้วว่างั้นเถอะ
อืม
นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะได้เห็นใช่ไหมว่าทรัมป์ก็เริ่มเจรจากับชาตินู้นชาตินี้อะไรมันเริ่มจะแบบอ่าเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะนะครับจากนี้ไปเนี่ยก็มองมองอย่างนี้มองตลาดการเงินอย่างนี้นะครับว่าการจะเกิดแบบ Black Monday เนี่ย มันไม่เกิดแล้ว อ่าแบบลงแบบแรงๆเนี่ยแต่มันอาจจะมีการย่อบ้างพุ่งบ้างอะไรตามขึ้นอยู่กับการเจรจาเรื่องภาษีของแต่ละชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุดร้ายแรงที่สุดเนี่ยของของเรื่องเนี้ย น่าจะผ่านไปแล้วนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะอ่าเรื่องที่สองก็ก็จะมีในมีประธาน เอส อี ซี คนใหม่หรือว่ากลต.สหรัฐนะครับที่ตอนนี้ก็มานั่งบริหารแล้วแล้วก็ตลาดก็มีความหวังนะว่าก็จะมาทำให้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะมีปัจจัยเสริมอีกอันนึงเนี่ยตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวกองทุน สำรองแห่งชาติอ่า Bitcoin เนี่ยที่ซื้อ Bitcoin เก็บเป็นสำรองเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยที่เป็นของรัฐบาลกลางหรือว่าของของ Federal เนี่ยนะครับยังไม่ยังไม่เกิดขึ้นนะอ่าคือคือตอนนี้มันมีแล้วแหละแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตลาดเขาอยากเห็นการซื้อ Bitcoin ก้อนใหม่ของรัฐบาลสหรัฐไม่ใช่เป็นเอาของเดิมที่มีที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย เอามามาอยู่ในกองทุนตลาดอยากเห็นการซื้อใหม่นะครับของรัฐบาลกลางตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันมีสองรัฐของอเมริกาแล้วแหละนะที่ผ่านกฎหมายอันนี้ที่เปิดเปิดโอกาสให้อ่ารัฐรัฐเนี่ยครับสามารถที่จะซื้อ Bitcoin หรือก็พวกสินทรัพย์ดิจิตอลต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐเองได้แล้วนะก็ตรงก็ตรงนี้เนี่ยถือว่า มีพัฒนาการแหละที่ บางรัฐบางรัฐก็ผ่านไปแล้วก็ตลาดก็จะมีความคาดหวังว่าอ่าสุดท้ายรัฐบาลกลางเองเนี่ยก็จะมีทางออกแหละที่จะเข้าซื้อ Bitcoin นะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพของที่มันจะเป็นเรียกว่าเป็นเหตุผลเชิงพื้นฐานละกันนะที่ทำให้ Bitcoin ตอนนี้คือขึ้นมาจ่อ All time high นะ คราวนี้มันจะเริ่ม มันเริ่มมีปัจจัยใหม่ ปัจจัยบวกใหม่เกิดขึ้นแล้วนะ ก็แอด ล่าสุดบ๊อบ ล่าสุดเนี่ยก็คือทาง เจ พี Morgan นะ อ่า ซี อี โอ Jamie Dimon ก็ออกก็ออกมาบอกเองเลยว่าก็ยอมแล้วนะ
อ๋อ ใช่ๆๆ
คือลูกค้าจะลงทุน Bitcoin ก็ได้ ส่วนตัวเขาก็ยังไม่ชอบอยู่ดี แต่ว่า อ่า ก็คง คงมีเสียงเรียกร้องจากลูกค้าแหละว่าเขาอยากจะลงทุน Bitcoin อ่า โอเค เจ พี Morgan ก็ อ่า ลงทุนได้นะ แต่ก็ยังยืนยันกระต่ายขาเดียวว่า อ่า ผมก็ไม่ชอบอยู่ดี อ่า ไม่เป็นไร ลูกค้าก็ลงไปแล้วกัน อ่า อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกหนึ่งนะครับ ก็ถ้า ถ้าไปดู ถ้าไปดูข้อมูลเนี่ย จะพบเลยว่าคนที่ถือกองทุน ไอ บิท ของ BlackRock อันดับหนึ่งเลยเนี่ย คือ Goldman Sachs นะ อ่า นี่คือ นี่คือสถาบันตัวจริงที่ ที่เข้ามาซื้อนะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกหนึ่ง แล้วก็ตอนเนี้ยต้องจับตาประเด็นนี้เลยนะว่า ถ้าเกิด อ่า เกิด มันเกิดจากอันนี้ที่ Moody อ่ะ เขาลดเรตติ้งของอเมริกาลงอ่ะนะ เพราะปัญหาในเรื่องของหนี้สาธารณะตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นชนวนที่ผลักดันราคา Bitcoin ก็เป็นไปได้
อืม อืม ครับ อ่า อธิบายเพิ่มหน่อยครับ มันยังไงครับ
อ่า นะครับ ก็ทีนี้ต้อง ต้องช่วงก่อนหน้านี้นะที่เราไม่ได้คุยกันเนี่ย อ่า ตลาดมันมีการถกเถียงกันเนาะ เรื่องระหว่างทองคำกับ
อืม
Bitcoin นะ ตกลงแล้วสองสินทรัพย์เนี่ย อ่า มัน มันเหมือนหรือมันต่างยังไงนะ ก็จะ อันนี้อย่างนี้ก่อน โอก อ่า โอกาสที่ทองคำกับ Bitcoin เนี่ย มันจะเป็นสองสินทรัพย์ที่จะเป็นพระเอกในยุคที่โลกเผชิญหน้ากับภาษีตอบโต้ ต้องอธิบายอย่างนี้ อ่า เมื่อกี้ที่ ที่ ที่ ที่บอกไปนะว่าจุดไคลแม็กซ์ของ ของเรื่องภาษีตอบโต้เนี่ย น่าจะผ่านไปแล้ว แต่ถ้าเกิดมองเป็นหนังนะ มันอาจจะจบแค่ไตรภาคแรกนะ มันยังมีอีกเยอะเลยนะ คือต้อง คือต้อง ต้องบอกอย่างนี้ว่า มันผลกระทบต่อตลาดเงินในช่วงสั้นเนี่ย อาจจะเรียกว่าเบาบางลง แต่ว่ายัง ยังไงก็ตามแต่นะ นโยบายภาษีตอบโต้อะไรเนี่ย มันจะกระทบต่อ real sector แน่นอน เพราะมันมีการ มันมีการย้ายฐานการผลิตไงนะ คือ คือถึงแม้ว่าตัวภาษีมันจะไม่ได้เก็บกันโหดแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วมันมีผลต่อเรื่องของการย้ายฐานการผลิตการใช้จ่ายหรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น real sector เนี่ย หรือว่าหุ้นเนี่ย มันจะมี มันจะมีปัจจัยลบเป็นบางตัวแล้ว
อืม
อ่า Apple ใช่ไหมที่ อ่า คุณทรัมป์ก็บอก ที่เขาก็บอกว่า เฮ้ย คุณไปตั้งฐานที่อินเดียไม่ได้ คุณต้องมาตั้งที่อเมริกาสิ นะ ถ้าอยู่อเมริกาหมดนะ คือ iPhone ก็ซัดไปครึ่งละแสนนะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อ เดี๋ยวมันจะมันมีผลกระทบแบบเป็นหย่อมๆอ่ะนะ ทีนี้สองสินทรัพย์ที่มันไม่ได้ผลกระทบโดยตรงกับไอ้ภาษีตอบโต้อะไรเนี่ย มันก็จะมีทองคำกับ Bitcoin นะ ถ้าลองลองนึกดูดีๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแบบ real sector ตรงๆอ่ะ เออ แต่โอเคแน่นอนมัน มันมีผลกระทบ เพราะว่าเวลาเขา เอ่อ เวลาสถาบันขายมันก็ขายปรับพอร์ตเหมือนกันหมดใช่ไหม แล้วก็
อืม
อ่า กำลังซื้อคนก็อาจจะหายไปบ้าง แต่โดย โดยเนื้อ โดยเนื้อพื้นฐานเนี่ย สองสินทรัพย์เนี่ย มันไม่ได้แบบโดนตรงๆแบบพวกแบบที่เป็น real sector นะครับ อ่า คราวนี้ อาจจะมาดูทองคำกับ Bitcoin มีคนบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันคือทองคำดิจิตอลใช่ไหม แต่ว่ามัน มันมีคุณสมบัติบางอย่างก็เหมือนทอง แต่บางอย่างก็ไม่เหมือนทอง คือมันจะมี มันจะมีบทวิ วิ วิเคราะห์เลยนะ ไม่ว่า Standard Chartered หรือว่า Grayscale เขามีการวัดค่าความสัมพันธ์น่ะนะ จริงๆแล้วบางช่วงเวลาทองคำ เอ๊ย Bitcoin ก็ ก็ไปกับทองคำ บางช่วงเวลาก็ไปกับตลาด NASDAQ มัน มันคือเรียกว่ามัน มันเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าอยู่ตรงกลางอะ ระหว่างทองคำกับตลาดหุ้นนะครับ คราวนี้ลองสังเกตดูดีๆนะ ถ้าเกิดมีประเด็นสงครามเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ว่า อ่ะ อย่างล่าสุดก็อะไรนะ ไอ้ ไอ้อินเดีย ปากีสถานใช่ไหม มันก็เป็นสงคราม สงครามหรือว่าความไม่แน่ แล้วความไม่สงบอะ อะไรที่มันเป็นการสู้รบกันเนี่ย มันจะดีต่อทองคำ ถ้าสังเกตดีๆนะ ที่มันขึ้นมาเยอะเนี่ยเพราะสงครามเนาะ ใช่ไหม แต่ แต่ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องของความปั่นป่วนหรือว่าความไม่แน่นอนน่ะ ของระบบการเงิน ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเรื่องของระบบการเงินเลยเนี่ย Bitcoin จะมี Bitcoin จะมีผลโดยตรง มีผลเชิงบวก อ่า ถ้า ถ้าจำกันได้เนี่ย มันจะมีประมาณ สอง ปีที่แล้วที่ธนาคาร Regional Bank ของอเมริกา หรือว่าผู้ธนาคารที่เป็นทางเลือกอะไรพวกเนี้ยที่มันล้มไปอ่ะ Bitcoin ก็มีการเก็งกำไรขึ้นมา อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าถ้าระบบการเงิน โดยเฉพาะดอลลาร์มีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย อ่า Bitcoin เนี่ย มัน มันจะเป็นตัวที่ อ่า นักลงทุนเนี่ยจะ จะมอง จะมองหา เพราะฉะนั้นแล้ว แล้วไอ้ ไอ้ narrative หรือว่าธีมเนี่ย มันเป็น มันเป็นธีมที่ไอ้ BlackRock อ่ะ ไอ้คนทำ ไอ้คนทำไอ้กอง อี ที เอฟ Bitcoin เนี่ย เอาไปขายตามที่ต่างๆว่า อ่า ถ้าคุณเริ่มไม่เชื่อมั่นในดอลลาร์นะ หรือ หรือระบบการเงินเนี่ย ก็ต้องกระจายความเสี่ยงมาลงที่ Bitcoin บ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเรื่องของหนี้สาธารณะของอเมริกาที่เริ่มมีปัญหาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นชนวนแล้ว ถ้าเกิดมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย นักลงทุนก็อาจจะย้ายเงินบางส่วนมา มา มาลงที่ Bitcoin ได้นะครับ
อืมอืมครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือภาพระยะยาวนะที่จะเป็นปัจจัยบวกที่อาจจะทำให้ไปต่อแต่ระยะสั้นจริงๆมันก็อาจจะมีแรงแฉลบลงมาได้จากเหตุผลอะไรบ้างครับ
อ่าภาพยาวหน่อยภาพใหญ่ภาพใหญ่ ใช่ อา ก็ อ่า ถ้า ถ้า ถ้าดูจากกราฟเลยเนี่ย ไอ้ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้มัน มันตึงแล้วแหละของ Bitcoin อะนะ
อืม
อ่า มันก็เลย
ครับ
ก็เลยถ้ามองจากกราฟเนี่ยคือมันมีโอกาสนะที่จะแฉลบ แฉลบขึ้นไป All time high แหละ แต่ตรงโซนนู้นน่ะ ก็น่าจะมีคนเทขายบ้าง น่า น่าจะ น่าจะมีอยู่บ้างนะ แต่มอง แต่มองว่าอย่างงี้ มองว่าการย่อลงมาเนี่ย มันจะ มันเป็นโอกาสซื้อนะ อ่า ถ้าเกิดแบบไปแตะไอ้
อ๋อ
high เดิมแล้ว แล้วมันย่อลงมาเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ ที่จะเข้าไป เข้าไปซื้อได้ เพราะว่าอันนึง ส่วนหนึ่งเลยเนี่ย ส่วนตัวเลยคิดว่า แพทเทิร์น ของ Bitcoin อะ ไซเคิล อะ มัน มันไม่เหมือนเดิมแน่นอน
อืม
ถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดเอา ถ้าเกิดเอา ไซเคิล เดิมที่มันเคยเกิด ที่มันเคยเกิดขึ้น สอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันจะพีค มันจะขึ้นแบบ พารา Parabolic อะ คือขึ้นแบบบ้าคลั่งเลยเนี่ย เดือนกรกฎา
อืม
อ่า แล้วมันจะ แล้วมันจะไปทำจุดสูงสุดเนี่ย เดือนตุลากับตุลาหรือพฤศจิกา แต่ไป ไปดู ไปดูกราฟได้เลย ปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันยี่สิบ มันจะ มันจะเป็น มัน อ่า ทรงมันจะเป็น ทรงมันจะเป็นแบบนี้เลย อ่า ได้ คราวนี้พอมันเป็น ไซเคิล เนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่าเกมมัน เกมมันเปลี่ยนแล้ว มันมีทั้งสถาบันเข้ามา เรื่องของ Bitcoin Halving ไม่มีผลแล้ว อ่า เพราะว่าคือตอนนี้ supply มันก็แทบไม่เหลืออยู่แล้วแหละนะ แต่ตอนนี้มันมีปัจจัยเรื่อง Demand เข้ามาแหละ เรื่องของ อ่า นักลงทุนสถาบัน พวกบริษัทจดทะเบียน อ่า แล้วก็เริ่มมีธนาคารกลางบางที่ก็เริ่มเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลย ก็เลยมองว่าจุดสูงสุด อาจจะ อาจจะยังไม่ ไม่จบใน ในปีนี้ก็ได้นะ อาจจะลากยาวไปถึงปีหน้า อ่า เพราะว่า เพราะว่าถ้า ถ้าเกิดไปดู ถ้าเกิดไปดูกราฟแบบภาพใหญ่เลยจริงๆเลยเนี่ย จะเอา เอาแบบระดับ week เลยนะ จริงๆตอนเนี้ย Bitcoin กำลังอยู่บนเส้นทางอะของเวฟสามใหญ่ ใน ในมุมมองส่วนตัวนะ อ่า เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน คือเวฟ เวฟสามใหญ่แล้วคือ ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นเวฟสามใหญ่ แต่ว่า ไฮเนี่ยมันแค่แบบ โอ้โห ขึ้นจาก ขึ้นจากของเดิมแค่ไม่เท่าไหร่เนี่ย ผม มันอาจจะยังไม่ ไม่น่าจะเป็น grand cycle อ่ะ เพราะต้องบอกว่าไอ้ปี ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นเรียกว่าเป็นศักราชใหม่ของ Bitcoin นะ อ่า เป็น เป็นการแบบหรือว่าเข้าสู่
อืม
episode ใหม่อ่ะ เออ ของ Bitcoin เลยว่าจากเดิมที่ก่อนหน้านี้มันจะมีแต่เขาเรียกว่าก็มีแต่แบบวาฬอ่ะ มีแต่วาฬแล้วก็ แล้วก็มีแต่เรียกว่าเป็น เรียกว่าเป็นรายย่อยแล้วกัน อ่า หรือว่าเป็นผู้ศรัทธาใน Bitcoin นะที่เป็นผู้ลงทุน คราวนี้เรามีสถาบันมีอะไรเข้ามาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็น มันเป็น era ใหม่ของ Bitcoin แล้วมัน และ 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 และปีที่ผ่านมามันเป็นจุดสตาร์ท มันเพิ่งจะเริ่มอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นทั้งในเรื่องของกราฟ เรื่องของ story อ่ะ มัน มันเพิ่งจะเป็นศักราชใหม่ของ Bitcoin มันก็คือมันก็ยังมีโอกาสจะไปได้อีก อ่า
อืม อืมครับ
อืม
อ่า นี่ อ่า คุณ Rapunzel บอกมาเติมกาวนะคะ <chuckles>
อ่า เติมกาวแต่แต่แต่เป็นกาวที่มีเหตุและผลนะครับ
เอ่อคุณอนัท
อ่า นะครับ
ใช่ ๆ มี มีเหตุและผล support นะครับ เอ่อ คุณอนัทบอกว่าเปรียบเทียบเห็นภาพเลยนะ โอเคนะครับ น่าจะหมายถึงไอ้ตัวทองคำกับคริปโตเมื่อกี้ กับ Bitcoin เมื่อกี้นะครับ
ใช่อ่ามัน อ่า มีประเด็นนี้ด้วยนะ ทีนี้เรามาดู
อืมครับ
เรามาดูเรื่องของ BlackRock กัน ทีนี้คือจะต้อง ต้องบอกว่าหลายคนจะเข้าใจผิดนะว่า
อืม
ไอ้ อ่า BlackRock เขาทำกอง กอง ไอ บี ของเขาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะ มัน มันจะมีข่าว มันจะมีข่าวพาดหัวแหละใช่ไหมว่า เนี่ย BlackRock ซื้อ BlackRock ขาย แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่นะ จริงๆต้อง ต้อง ถ้าเขียนแบบเต็มๆเลยเนี่ย ต้องบอกว่านักลงทุนของ BlackRock ซื้อ ซึ่ง ซึ่งมันตามหลักของวารสารศาสตร์มันไม่ได้หรอก คนมันอ่านไม่รู้เรื่องนะ แต่ถ้า ถ้าความเป็นจริงมันคือแบบนั้น คือลูกค้าเนี่ยเป็นคนซื้อ ต้องบอกว่า BlackRock ถามว่า BlackRock ลงทุน Bitcoin เองไหม มีนะ แต่ แต่ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าเขาจะมี เขาจะมีไอ้พอร์ต เขาเรียกว่าพอร์ต พอร์ตจำลองอ่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าดูว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณลงทุนตามพอร์ตนี้นะ คุณมี Bitcoin สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต มีทองคำเท่านี้ return มันจะเท่านี้ อ่า คุณก็ซื้อตามได้ อ่า แต่เขา เขาไม่ได้เป็นผู้ลงทุนซะเอง อ่า คราวนี้ เพราะฉะนั้น BlackRock สถานะเขาอะ มันจะ มันจึงไม่ใช่ผู้ลงทุนนะ แต่เป็นคนขายของ ต้อง ต้องเทียบ ต้องมองภาพอย่างงี้ เป็นคนขายของ คราวนี้ ในเมื่อสินค้าบน shelf อะ มันมี อี ที เอฟ ทองคำอยู่แล้ว อา คราวนี้แล้วมี Bitcoin เข้ามา ใน ใน ในมุมมองของคนขายของอะ ทำไมจะ ทำไมจะต้องมีสินค้าที่เหมือนกันอยู่บน shelf เดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องนิยามไอ้ Bitcoin ใหม่ไงว่า อ่า Digital Gold อ่า ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อมั่นในความมั่นคงของโลก มีสงครามไปทองคำ ถ้าไม่เชื่อมั่นในดอลลาร์ ไม่เชื่อมั่นในระบบการเงินไป Bitcoin อ่า มันก็คือเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ลงทุนแหละนะครับ แล้วก็ไอ้ BlackRock เนี่ย มันก็เอาธีมเนี่ยไปขายกับนักลงทุน อ่า อ่า เพราะฉะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย ก็เลย ก็เลยในโลกที่มันจะผันผวนแปรปรวนในยุคทรัมป์เนี่ยแหละ ทองคำกับ Bitcoin ก็เลยน่าจะเป็นพระเอก อืม
อืม ๆ ครับ เออ แต่ว่าคุณ Crypto Newbie นะ เขาบอกว่า แต่ว่ารายใหญ่ซื้อเนี่ย แต่ราคายังไม่กระดิกขนาดนั้นเลย
อืม
เอ๊ย แต่มันก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งเนาะ
อ๋อ ก็ใช่อ๋อ
อืม
อย่างงี้ คือ คือเวลาเขาซื้อกับตลาด โอ ที ซี อะ เวลาที่มันจะเข้า อี ที เอฟ อะ มันจะไม่ได้เห็นผลแบบฉับไวเหมือนไปซื้อแบบโดยตรงอะ อ่า มัน มันต้อง มันจะมี lag นิดหน่อย อา
อืม
ใช่
อื
อย่างงี้แล้วกันใช่แล้วก็
ม ๆ ๆ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างงี้
โอเค
คือ คือ Bitcoin อะ คือตอนเนี้ยไซซ์เขาใหญ่ขึ้นแล้วนะ อ่า คือตอนเนี้ยมัน อะ จัด จัดอันดับล่าสุดเนี่ย มันกลายเป็น asset แบบอันดับ ห้า อะไรไป อะไรไปแล้วอะ เออ ก็ลอง ลองนึกภาพ ลองนึกภาพหุ้นอย่างแบบ หุ้นอย่าง Microsoft อะไรอะ เอ อ่า Nvidia อะไรพวกเนี้ย สังเกตดี ๆ นะ หุ้นพวกเนี้ยมันจะไม่ขึ้นแบบ โอ้โฮ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มัน มัน มันแทบไม่เห็นเลยนะ คือมันก็จะขึ้นเต็มที่ก็อะไรอะ สองสาม เปอ สองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน หรืออะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เพราะว่าไอ้ Bitcoin มันกลายเป็น asset ที่มันใหญ่ไปแล้วอะ จะให้ โอ้โฮ จะให้ขึ้นแบบพรวด ๆ อะ มันอาจจะเป็นไปได้ยากแล้ว อา
<chuckles> มีโอกาสถึง
อืม
หนึ่งล้าน เหรียญไหมครับ แน่
คือราคานี่เอาตรงไม่
<chuckles>
ไม่รู้หรอก อา แต่ว่า แต่ แต่อย่า คืออย่างงี้ อยาก อยากให้แต่ละคนน่ะ อ่า อย่า อ อย่าไปโฟกัสที่ราคา แต่ให้ไปดูที่วิธีการมองของค่ายนั้นน่ะว่า เขามีวิธีการมองยังไง
อืม
จะไปล้าน จะไป สามแสน หรือจะอะไร อา ส่วน ส่วน ส่วนตัวนะ จะไม่ฟังเลยนะ ไม่ว่าจะพ่อรวยสอนลูก หรือจะอะไร เอาพูด พูด พูดง่าย ๆ ใครก็ตามแต่ที่บอก บอกราคาโดยที่ไม่ได้มีที่มาที่ไป ส่วนตัวพี่ไม่ ไม่ จะไม่ดูเลย แต่อย่าง อย่าง ARK Invest ของคุณป้า Cathie อะ อ่า เขาจะมีคำอธิบายเลยว่า
อืม
เขามอง Base Case เท่าไร Bear Case เท่าไร Best Case เท่าไร เพราะอะไรยังไง เพราะบริษัทจดทะเบียนจะซื้อเท่านั้นเท่านี้ อะไรพวกเนี้ย อันนี้เรา เราอยากให้ไปโฟ โฟกัสตรงนั้นมากกว่าว่า เนี่ย ไอ้แต่ละค่ายมองกันเท่าไรเนี่ย เขามีอะไรรองรับเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อ่า ส่วนตัวแนะนำนะครับว่า ลองไปอ่าน Research นะ Big Idea สองศูนย์สองห้า ที่เขาของของ ARK Invest อะที่เขาจะวิเคราะห์ Bitcoin Scenario ไว้ว่าจะไปเท่านั้นเท่านี้ จะไปด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม ๆ ครับ เอ่อ มัน มันเห็นข่าวในต่างประเทศอะครับ อ่า พี่แก๊ปที่ อะไรนะ ที่มันจะไป พยายามไปอุ้มลูกสาวเศรษฐีคริปโตอะ
อ๋ออืม
ใช่ไหม
ใช่อา
คือแต่นั้นมันเป็นกระแส มัน มันกำลังเกิดอะไรขึ้นในต่างประเทศอะครับ
นะก็คือจริงๆตอนนี้ถ้าถ้ามองปรากฏการณ์เนี่ยนะตอนนี้ต้องคือตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าสินทรัพย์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 อะไรที่มันขึ้นเยอะในปีเนี้ยอ่ามันก็คือ
อืม
Bitcoin ใช่ไหมมันก็แล้วก็มีหุ้นอ่าก็มีอาจจะมีหุ้นจีนแต่มันก็คือมันก็ไม่เท่าไรอะถ้าเราไปดูถ้าเราไปดูนะสิน
ครับ
asset ที่มันจะขึ้นแบบแบบเว่อร์ๆอะมันก็มีแค่ Bitcoin อะอ่าอย่างทองคำทองคำก็ขึ้นเยอะแต่ว่ามันก็เท่าไรอะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่แต่ Bitcoin มันขึ้นแบบโอ้โฮเลขสองหลักอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือส่วนส่วนตัวเลยมองอย่างงี้นะว่าตอนตอนเนี้ยแต่ต้องบอกว่าพวกพี่มิชอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในวงการเนี้ยนานแล้วแหละแล้วเขาก็รู้ว่าไอ้คนที่ถือ
อืม
Bitcoin หรือถือคริปโตเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นเศรษฐีเพราะฉะนั้นลองลองนึกภาพว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันไม่ดีไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพุ่งเป้าไปที่คนที่มีตังค์อ่าซึ่ง
อืม
คนที่ถือ Bitcoin กับคริปโตนี่แหละมันก็คือคนมีตังค์อะแหละนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเป้าหมายของพวกมิจฉาชีพทั้งหลายอะแหละนั้นเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าอย่าได้แสดงความร่ำรวยออกมาแล้วกันนะครับไม่เพราะว่าอาจจะมันอาจจะอันตรายได้นะ
อืม